มีคนเคยบอกไว้ว่า ถ้าเราพยายามทำสิ่งใดก็ตาม ไม่ว่ามันจะยากขนาดไหน เราจะทำมันได้อย่างสำเร็จอย่างแน่นอน จริงหรือเปล่าวะ
อยู่บีอยู่กำลังไป
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสองขวาปามยิงไอ้เหี้ย อย่าลบ
Right.
เออไม่ใช่ตัวนั้นไอสัตว์คนละตัววะ โอเมนโอเมนโอเมนไอตัวที่เหลือนี่โอเมน อุ้ยโอ้โหแฟดโดนกูเต็มๆเลยไอทีมไอ้เหี้ย
สว่าอยู่ซีซีล็อกโอเมน อยู่ตรงนั้นโอเคสว่าอยู่นี่
One enemy remaining. Flawless.
โอเค
เอ๋
ไอ้เหี้ยทีมแฟดเต็มหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไง
ปามปามปามเลยโอเมน กูจะว้าออกไป เยี่ยมเยี่ยม
อีกแล้วเหรอวะเอกแล้วเหรอ
อุ้ย
สองตัวเลยวะ
เอ้ยรู้ได้ไงวะ
สามตัว
Enemy kill.
เอเมนเอเมนอีกตัวนึง
เข้าแล้วนี่หว่า
เข้ามาแล้วพุ่งเข้ามาแล้วตัวนึง พุ่งเข้ามาแล้วตัวนึง
โอ้ปาก กูไม่ต้องไปแล้วมั้ง
มาไม่ทันละ
อยู่ โอเมนไม่รู้อ่ะ
อยู่ไกลลึก แปดห้าแปดสามแปดสามลึกเลย
ขวาหรือซ้ายวะ
ขวา
ขวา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 
มามากูพารานอยนะสามสองหนึ่งไป
เต็มหน้าเพื่อนเลย
อุ้ย มันพารานอยสวยมันพารานอยสวย
โดนทุกคนนี่เลย
มีเสียงวะ
เหี้ย โอ้สี่สิบไอ้เหี้ยโดนยัดว่ะเพื่อน
เจ็ดถอยกลางวะถอยไปแล้วถอยไปแล้ว อุ้ยกูสมมติว่าว
No charges left.
จะตายฟรีทำเหี้ยอะไรเนี่ย
One enemy remaining.
Down. There you are, you.
เออมาดิครับเจอ duelist กู สวยงามเดเฮีย เมื่อกี้กูเห็นมึงระยะประชิดมากเลยนะตูน
เออสองตัว
เย้ headshot แบบ
อ่าเราออกทางเดียวกันปะวะ
เม็ดเดียว
อับมึงบังกูอ่ะเอ้า
น้ำแข็ง น้ำแข็งเพื่อน
น้ำแข็งเหรอ
โอเค
อุ้ย
โซว่าสามสี่นะ
เหี้ยนี่
ที่นี่มึงเอาเหรอวะ
Last player standing.
โอ้โหเหี้ยว้าว
เชี่ยเปล่า
One enemy remaining.
มาโดน ว้าวมาโดนสไนเลยกู
This is nothing.
ไปโอ้โห
อยู่นี่หมดเลย
One enemy remaining.
น่าอยู่นู่นหมดแล้วอ่ะ
สวยดิ ไอโซโซว่าก็ไปไม่เหรอ
ใช่เหรอ มองไปนี่
เออข้างบนอยู่กลาง สวย
Looks like I was the stronger one.
ออกเพื่อนออก
ไป
มาแล้วรอบนี้ของจริง
ได้เล่นแล้ว
อุ้ยโหลน่ะ ไม่โอ้ย เก้าสี่เพื่อนเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
เห็นเลือดกูปะ
เจ็ดโลเจ็ดโลยัดเจ็ดเลย
เนี่ยทำมิ่งกูยิงไม่โดนวะ
เออ
ในสโมก สวย
เออ
Last player standing.
แล้วมึงไปยืนคาสโมกไว้ทำไมเนี่ยตูนเอาหัวจุ่มตีมึงโผล่มึงรู้ป่ะเนี่ยเมื่อกี้
ไปกูไป
One enemy remaining.
ไอตัวว่าตัวว่า
เจ๊
ว่าไม่เจ็บนะ
เอ็ดปะเนี่ย ฆ่ามันโถมแม่ง
ลานะ
เออจะฆ่าไอ้ช็อตลองตัวนึง
For you.
กูปิดเฮเว่น
แปดลูกนึง
ขวามือปะเนี่ย
โอ๊ยโทษโทษโทษอื้อหือแม่งโดนปิดวะ
กูบาย
Turret out.
ปิดทีที่นะ
ไอ้เหี้ยเอ
โอ้ย้
เดี๋ยว
ยยิบ
โดนไปตั้งสามนัด
ที่นี่
ปืนกูตกนะปืนพกอะใครวะ
Reload.
แดง
ตัวอยู่ตรงไหน
ได้ไงศพอะ
Reloading.
โอ้โหมันเป็นคลาสสิกอะมันทำอะไรไม่ได้อะ อุ้ย
Ugh, your fault.
กระโดดลงมาไม่เห็นได้ไงวะนะ
เหี้ยดวงดีครับพอไอ้เหี้ย
Last player standing.
กูบอกแล้ว timing เหี้ยมันมันไม่ใช่ timing กูอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ฟินิกก็จ่ายแดงไปเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่รู้มันเจ็บหรือเปล่านะเหี้ยประเด็นคือไม่รู้มันเจ็บหรือเปล่า
เออไม่แน่ ระวังไว้แล้ว กัน
Spike carrier is killed. Get out of my way!
มอคุยกับกู สัตว์
Clone killed.
อุ้ย no way to land
Blocking sight. I got the spike.
โนเวตูรันเหรอ ตูรันเหรอมึงอะ
แน่จริงก็ยิงสิครับ
ตูรันเหรอ ตูรันเหรอไอ้เหี้ยล่นหนีครับพ่อให้เนาะ
นี่ไงเชื่อยังว่ามีออฟ
ข้างบน
ตูรันเหรอ แล้วเป็นมีตัวนี้ตัวนึงนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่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 มันไฟมันไฟ
เคลียร์ไปที่ที่
You will not kill my ally!
เหี้ยเป็ดไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยกะจะเข้าป่าสองไอ้สัตว์
Player standing.
เสกลบร้อยยี่สิบสวาลบยี่สิบสาม
ดับเบิลดอเพื่อน
ขวามา โอ้โห
Spike planted.
สโมกปิดสโมก
เอ้า
เครื่องค้างเหรอวะ
ไม่รู้อะ
ไปลองเลยโอ้มันก็
ต้องมีคนเปิดเดิน
เสกนี้ไอ้สัตว์
One enemy remaining.
ไปไปไปเดินพร้อมกันเลยเพื่อน
ซ้ายซ้ายอยู่ข้างในเลยข้างในเลย
Last player standing.
โอ้ยโอ้ยตูนเกือบไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
Clone killed.
เอาไอ้เหี้ยปาล์มได้เฉย
มันอย่างมันเนี่ย
แผนบีนะแผนบีนะ
เชี่ย แป๊บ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 
ดูดู window ปาไม่ต้องเข้ามาก็ได้ ล็อก window ไปกูจะถอย
Ugh,
หลังเข้าหลังเข้าหลัง
แล้วปืนกูดีๆเดี๋ยวนะ
เช็คหมดเลยนะไอ้เหี้ย
มันเหมือนกับรู้ว่าไอ้เหี้ยโซว่าเนี่ยตัวน่าสงสัยเลย
Thirty seconds left.
Give me those back. No charges left.
ปาล์มต้องโชว์ออฟเราอ่ะเพื่อน
แบบ
Last player standing.
โดนสนัดเชี่ยรู้ดีจังวะนั่นดิ
ไอ้เหี้ยดิ
Reload.
กูก็ว่าอยู่
Get out of my way!
เฮ้ยมีไหนวะเหี้ย
อยู่ข้างบนไงสัตว์
เย็ด
ทำให้กูมาเฉยวะเหี้ย
เราบอกกูดูหลังนะ
Blocking sight.
มันอยู่เชื่อมเนี่ยหนึ่งตัว
หามุมได้เลยเพื่อน
One enemy remaining.
สวย
เอาหน่อยเฮ้ย
ปืนไปไหนวะ
ไกลแล้วไกลแล้ว
ไม่มีปืนเลยเหรอ
ว่าไม่เห็นใครเอาตำแหน่งก่อนนะตอนเนี้ย
มันบูทน้ำแข็งอยู่เมื่อกี้
ตัวนี้ออฟ ตัวนี้ออฟ อุ้ยไม่ออฟไม่ออฟวินโดว์
ไอ้เหี้ย
Blocking sight.
กำลังจะเนียนได้แล้วเนี่ยไอ้สัตว์
Blocking sight.
Last player standing.
โอ้ my god
เอสไปเอสไป
มึงพูดเหมือนง่ายอะไอ้เหี้ย
ได้อุ้ย
อ้าวกูได้แล้ว
เคยฟรีว่ะ เฮ้ย timing ดี timing เริ่มมาว่ะเพื่อน
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย โอ้โหจะทำมาเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์เอ้ย